ค่ะแล้วก็มาต่อกันในหน้าที่ 7 นะคะ ก็ ถึงข้อที่ 9 แล้ว แต่จะสังเกตเห็นว่าโจทย์ของข้อที่ 9 เนี่ยจะมีลักษณะยาวกว่าทุกข้อที่ผ่านๆมาตั้งแต่ 1-8 เนี่ยยาวกว่าทุกอันเลย และจะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายอสมการอยู่ 2 ช่วง เห็นไหมคะ มีเครื่องหมายอสมการอยู่ 2 อันด้วยกัน มีทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกัน แล้วทีนี้แล้วเวลาการหาคำตอบเราจะหาได้อย่างไร วิธีการหาคำตอบของเราเราจะแบ่งเป็นช่วงๆ คือ แบ่งออกเป็นแบบนี้ อันนี้ 1 คู่ แล้วก็อันนี้อีก 1 คู่ จากนั้นเราจะเอาคำตอบของตัวแปร x มาเชื่อมคำตอบซึ่งกันและกัน อ่ะ โดยเริ่มจากอะไร เราก็มาดูเลย เขาบอกว่ามีข้อที่ 9 โจทย์บอกว่า1ส่วน3บวกด้วย 2x มากกว่าหรือเท่ากับ 3x ลบ5แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือเขาบอกว่าโดยที่ 3x ลบ5เนี่ยมากกว่าลบ4บวกด้วย x อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งความหมายออกเป็นช่วงๆ อันนี้ช่วงหนึ่งแล้วก็อันนี้ช่วงหนึ่ง อ่ะทีนี้ ดูเลยนะคะ เศษ1ส่วน3แบ่งออกเป็นช่วงนี้นะ อันนี้ช่วงที่1ไฮไลท์สีก่อน อันนี้เป็นเอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน อันนี้เป็นสีเหลือง ต่อมาดูนะสีเหลืองนะ เราก็จะได้ว่าวิธีทำ เศษ1ส่วน3บวกด้วย 2x แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่คะ 3x ลบด้วย5 1 อัน แล้วก็อีกอันนึง แบ่งอีกช่วงนึง คือ อันนี้แบ่งเป็นสีฟ้าแล้วกัน นี่มันจะมีช่วงที่ซ้อนทับกันคือ 3x ลบ5อ่ะทีนี้ก็จะได้ว่าอีกอันนึงแบ่งครึ่ง เลย ก็จะได้ว่าเป็น 3x ลบ5แล้วก็มากกว่า ลบ4บวกด้วย x อันนี้คืออันที่1สีเหลือง อันนี้คืออันที่2สีฟ้า เดี๋ยวครูไฮไลท์สีเหลืองก่อน อันนี้สีเหลืองเนาะ แล้วก็อันนี้สีฟ้า ต่อจากนั้นเราก็มาคิดแก้อสมการตามปกติเลย จะได้ว่าอย่างไรเริ่มต้นเอาสีเหลืองก่อน สีเหลืองไฮไลท์สีเหลือง จะมีเศษ1ส่วน3บวกด้วย 2x มากกว่าหรือเท่ากับ 3x ลบ5เพราะฉะนั้นวิธีการเหมือนเดิมเลย เราก็รวมตัวแปร ตัวเลขรวมตัวเลข เพราะฉะนั้น นี่เลย 2x กับ 3x เอาไปรวมกันก่อน เราก็จะได้ว่าอะไร 3x มากกว่า 2x เพราะฉะนั้นเราจะเอา 3x ไว้ที่เดิม แล้วก็อันนี้ย้ายไป ฝั่งทางขวา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 3x แล้วก็เดิม 2x เป็นบวกอยู่ด้านซ้ายย้ายมาด้านขวากลายเป็นลบ จากนั้นก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน3ฝั่งซ้ายอยู่ที่เดิม แล้วอันนี้ย้ายมาจากเดิมเป็นลบย้ายข้างมาต้องกลายเป็นบวกนั่นเอง เราก็จะได้ว่าบวกด้วย 5 แค่นี้เอง จากนั้นก็คิดเลขตามปกติเลย มากกว่าหรือเท่ากับใส่เราไว้ก่อน 3x ลบ 2x เพราะฉะนั้น3ลบ2เหลือ 1 1คูณ x เป็น x เศษ1ส่วน3บวกได้5นี่แหละเศษส่วนบวกด้วยจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นเราวิธีการบวก เศษส่วนกับจำนวนเต็มเราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนเพราะฉะนั้นเราก็หาคอรนอเลยนั่นคือตรงนี้คือมีส่วนเป็น1เพราะฉะนั้นคอรนอของ1กับ3ก็คือ3นั่นเอง ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน3แล้วก็บวกด้วยตัวเดิมคือของมันคือ5จากนั้นเราทำให้ตัวส่วนเท่ากันคือ ส่วน3คูณด้วยส่วน3ก็ต้องคูณที่ตัวเศษด้วยเช่นกันเพื่อที่จะตัดทอนแล้วมันเป็นตัวเดิม อ่ะทีนี้ต่อมาก็จะได้เป็นอะไรคะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย1บวกด้วย เอาเป็นส่วน3นะ เอาเป็นส่วนใหญ่เลยไหมเอาเป็นส่วนใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นส่วน3ยาวๆเลย5คูณ3เป็นเท่าไหร่เอ่ย5คูณ3เป็น15เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ x แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับ x แล้วก็นี้ x 1บวก15กลายเป็น16ส่วนเป็น3นั่นเอง ต่อมา เขาบอกว่าอะไรอีก ตรงนี้จบแล้ว1อัน ทีนี้มันยังไม่มีอีกอันนึงที่ยังไม่จบก็คือไฮไลท์สีฟ้าที่เราระบายไว้ คิดต่อเลยเพราะฉะนั้นอ่ะดูนะสีฟ้านี้ ย้ายข้างมาตรงนี้ กลายเป็นเอาตัวแปรรวมตัวแปรตัวเลขรวมตัวเลขเพราะฉะนั้น 3x กับบวก x เป็นพวกเดียวกันเพราะฉะนั้น 3x มากกว่าเอายึด 3x ไว้ที่เดิมแล้วนี้ย้ายไปข้างนี้ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 3x แล้วก็ ลบด้วย x มากกว่า ลบ4อยู่ที่เดิมจากนั้นย้ายนี้ไปจากเดิมเป็นลบย้ายข้างมากลายเป็นบวก บวกด้วย5นั่นเอง ต่อมา 3x ลบ x เหลือ 2x มากกว่าลบ4บวก5เหลือเป็น1ต่อมา2คูณอยู่กับ x ย้ายข้างไปต้องกลายเป็น คูณอยู่ย้ายข้างไปกลายเป็น หารเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าอ๋ออีกอันหนึ่งคือ x มากกว่าเศษ1ส่วน2แสดงว่า ระหว่างตรงนี้จะต้องเอามาเชื่อมกันนั่นเอง หมายความว่า x มีอยู่2ช่วงคือเขาบอกว่า x เป็นได้ทั้งอันนี้และก็ x เป็นได้ทั้งอันนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอานำตรงนี้มาเชื่อมกัน ดังนั้นเราก็จะได้ว่าอะไร วิธีการเชื่อมกัน ครูขอลบเส้นนี้ก่อน วิธีการเชื่อมกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมแล้วยังไม่เข้าใจให้เราไปใส่เป็นอะไร ใส่เป็นกราฟคำตอบก่อนก็ได้ หรือจะใส่เป็นตัวเชื่อมเลยก็ได้ระหว่างคำตอบของตัวเลข2ตัวนี้ คือ 16 ส่วน 3 กับเศษ1ส่วน 2 เอาตัวเลขมารวมกัน แล้วเราจะต้องเอา x ไว้ตรงกึ่งกลาง แล้วเอาตัวเลขไว้ด้านซ้ายกับด้านขวา แต่จะใส่อย่างไรให้พิจารณาให้ดี ว่าความหมายถูกหรือผิด ถ้าใส่เครื่องหมายผิดคำตอบก็จะผิดเลยทันที เพราะฉะนั้นดูนะ เขาบอกว่า x มากกว่าเศษ1ส่วน2ใช่ไหม แต่อันนี้ x เป็นไง น้อยกว่าอันนี้ใช่ไหม หรืออันเนี้ย หรือ 16ส่วน3เนี่ยมากกว่า x เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่า x มากกว่าเศษ1ส่วน2แต่น้อยกว่านี้ เพราะฉะนั้นคำตอบจึงใส่อย่างไร ให้แล้วแต่เราถนัดเลย เขาบอกว่า x มากกว่านี้ แต่น้อยกว่านี้ เพราะฉะนั้นเอา x ไว้กึ่งกลางก่อน เอา x ไว้กึ่งกลางนะ จากนั้นเอามาเชื่อม ถ้าเราจะใส่ไปตามนี้คือ อ๋อ ตรงนี้มันอยู่ซ้ายใช่ไหม อันนี้มันอยู่ขวาใช่ไหม ก็ใส่ไปได้เลยตามปกติ ถ้าจะใส่แบบนี้ ให้ระมัดระวังเครื่องหมายด้วย เขาบอกว่า x มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นมากกว่าก็ต้องหันไปทางนี้ตามปกติ ใส่ไปเลย ต่อมา หรืออีกอันนึงใส่ไปเลยเชื่อมกัน ก็จะกลายเป็นอะไร เครื่องหมายก็ใส่ไปเลยตามปกติ แต่ถ้าเราจะกลับฝั่งคือเราจะใส่ค่าอะไร ถ้าเราพิจารณาตามค่าจำนวนมากกับจำนวนน้อย ปกติแล้วเราจะนิยมค่าน้อยไว้ด้านซ้าย แล้วก็ค่ามากไว้ด้านทางขวาใช่ไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า16ส่วน3เพราะอะไร เพราะว่า16ส่วน3เป็นเศษเกิน ใช่ไหมเป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นมันจะต้องหารกันแล้วมีค่ามากกว่าเศษส่วนแท้อันนี้ ถูกไหมหรือถ้าไม่มั่นใจว่าอันไหนมากอันไหนน้อยกว่ากัน ให้ไปตั้งหารได้เลย นั่นคือเช่น เอาไปตั้งหารนะ16หารด้วย3 16หารได้3นะ3หาร1ไม่ได้ใส่0ต่อมา3 5 15เหลือเศษเป็น1ใส่จุดเติม0 3 3 9ลบกันเหลือเศษ1แสดงว่ามันเป็น 5.3 ซ้ำใช่ไหมถูกไหม 5.33 ซ้ำเพราะฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆจุด3 3 3 3 3ไปเรื่อยๆเราก็พอแค่นี้ ต่อมาถ้าเป็นเอา1ตั้งหารด้วย2 ไม่มีอยู่1หาร2ไม่ได้ใส่จุดใส่0เติมจุดใส่0ดึง0ออกมา5 2เป็น10เพราะฉะนั้นมันได้แล้ว 0.5 แน่นอนอันนี้คือ 0.5 ใช่ไหม เศษ1ส่วน2มันคือ 0.5 ใช่ไหมคะ16ส่วน3มันคือ 5.3 แล้วก็3ซ้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มเนี่ยดูแค่จำนวนเต็มก็รู้แล้วว่า5มากกว่า0เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่เอาค่ามากไว้ด้านขวาเราก็จะกลายเป็นอะไร16ส่วน3แล้วก็เศษ1ส่วน2กลับกันแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่ x ไว้ตรงกึ่งกลางเหมือนเดิมแต่ระมัดระวังเขาบอกว่า x มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นต้อง x มากกว่าคือปากอ้าต้องหันไปทาง x ต่อมานี่ก็ต้องสลับกันคือเขาบอกว่าอะไร x แต่ว่าทำไมนะ x น้อยกว่าใช่ไหมถูกไหมน้อยกว่าเพราะฉะนั้นก็ใส่ไปแบบนี้เลย ใส่แล้วแต่ว่าใครจะถนัดใส่แบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยแต่ต้องระมัดระวังว่าค่ามันจะผิดมันจะเปลี่ยนด้วยเช่นกัน อ่ะ ทีนี้ต่อมาแล้วลักษณะเส้นกราฟลักษณะเส้นกราฟเป็นอย่างไร ใส่ไปเลยแบบไม่ต้องแบบซีเรียสมากแต่ใส่ให้ถูกต้องก็พอนั่นคือถ้าเป็นกราฟคำตอบเราจะต้องใส่ค่ามากไว้ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายสเกลด้านซ้ายจะมีค่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราตั้งหารให้ดูแล้วว่าอ๋อเศษ1ส่วน2มันแค่ 0.5 นะแต่16ส่วน3เนี่ยมัน มีค่าเท่ากับ 5.333 ไปเรื่อยๆถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นจำนวนเต็ม5ต้องมากกว่าจำนวนเต็ม0ดังนั้น16ส่วน3จะอยู่สเกลทางด้านขวาประมาณนี้แล้วก็เศษ1ส่วน2อยู่ประมาณนี้อ่ะ เขียนเลย เราก็จะได้ว่าตีกราฟปื๊ดนี่เลย จากนั้นเราก็อะไรคะใส่สเกลไปเลยแบบหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากอ่ะ ก็จะกลายเป็นอะไรนะด้านซ้ายมีค่าน้อยกว่าดังนั้นเศษ1ส่วน2มีค่าน้อยกว่าก็ใส่ไป แล้วก็16ส่วน3อยู่ด้านขวา คือมีค่ามากกว่า ดังนั้นเราก็ได้แล้วว่าอ๋อเขาบอกว่า คำตอบของ x เนี่ยมันอยู่ระหว่างตรงนี้ใช่ไหมคะ มากกว่าเศษ1ส่วน2มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นต้องวิ่งไปทางนี้ถูกไหม แล้วก็ต่อมามีเครื่องหมายเท่ากับไหมดูทีละช่วงนะดูทีละช่วง ตรงนี้ อ่ะขออภัยตรงนี้นี่อ่านทีละอันนะอ่านว่า x มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้น x มากกว่าเศษ1ส่วน2ไปวิ่งมาทางนี้นะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นเป็นจุดโปร่งต่อมา เราใส่จุดวงกลมรอไว้เลยก็ได้อ่ะใส่จุดรอไว้ก่อนใส่จุดรอไว้ก่อน จากนั้นเราค่อยมาดูความหมายนะ เอาแค่ตรงนี้ก่อนจะได้ไม่งงเนาะ x มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2มากกว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นใส่เป็นจุดโปร่งต่อมาเอาดูอันนี้16ส่วน3มีเครื่องหมายเท่ากับมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่านับค่านั้นด้วยแสดงว่า16ส่วน3นับค่านั้นนับปุ๊บจะต้องเป็นจุด ทึบนั่นเอง อ่ะระบายจุดทึบให้มันด้วย นี่เลยอ่ะทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าอะไรต่อเราก็เชื่อมคำตอบของมันเลย อันนี้ x มากกว่าเนี่ยแปลงนี้แต่น้อยกว่าอันนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็วิ่งมาทางนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้วิ่งเข้าหากันเป็นช่วงนี้นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็อุ้ยขออภัยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็ทำไมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือกราฟคำตอบของอสมการในข้อที่9แล้วเวลาเขียนเขียนอย่างไรถ้าเขียนเป็นช่วง นี่เลย เราก็ดูเลยว่าเราจะเขียนเป็นช่วงคำตอบเราดูจากทางด้านซ้าย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นด้านซ้ายเจออะไรก่อนเจอนี่ก่อนเลยเพราะฉะนั้นเป็นช่วง จุดโปร่งเป็นช่วงเปิดช่วงเปิดเปิดถึงเปิดของใครเปิดของ เศษ1ส่วน2ถึงใครคะ ถึงสุดท้ายที่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ รู้จุดปลายจุดปลายเป็นจุดทึบจุดทึบจุดทึบนับค่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นนับเป็นช่วง จุดทึบเป็นช่วงปิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า16ส่วน3แล้วก็ใส่เครื่องหมายปิดแบบนี้ อ่านว่าอะไรอ่านว่าวิธีการอ่านว่า เปิดเศษ1ส่วน2ถึงปิด16ส่วน3นั่นเองเป็นคำตอบแล้ว อ่ะทีนี้ต่อมาข้อที่10ก็ลักษณะเช่นเดียวกับข้อที่9อ่ะทำต่อเลยขอต่อเนื่องเลยนะคะจะได้จบลงในหน้านี้คือหน้าที่7นะคะ อ่ะข้อที่10ข้อที่10เขาบอกว่ามี x บวก4น้อยกว่า 3x ลบ2แต่ 3x ลบ2เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x บวก4นะ อ่ะทีนี้ ทำเหมือนเดิมเลยคือแบ่งเป็นช่วงๆอันนี้สีเหลืองเนาะอันนี้สีฟ้านี่ แบ่งเลยเราก็จะได้ว่าอะไรแบ่งเลยกลายเป็นอะไรนะเอา x บวก4แล้วก็น้อยกว่าใคร น้อยกว่า 3x ลบ2แล้วก็อีกอันนึงคืออะไรคะอีกอันนึงคือ 3x ลบ2แล้วก็น้อยกว่า 2x บวก4เราใช้วิธีการหั่นครึ่ง นะ อันนี้ครึ่งหนึ่งอันแล้วก็อันนี้ครึ่งหนึ่งอ่ะ ต่อมาเราก็คิดแยกกันตามปกติแล้วจากนั้นค่อยนำไปรวมกันระหว่างคำตอบของ x x บวก4น้อยกว่า 3x ลบ2เพราะฉะนั้นอ่ะ ย้ายเลย เอาอะไรไปรวมกันเอา x กับ 3x ไปรวมกันเพราะฉะนั้นเอา 3x มีค่ามากกว่ายึดไว้ทางด้านขวาจากนั้น x ตรงนี้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นต้องย้ายไปข้างนี้เดิมเป็นบวกย้ายข้างไปกลายเป็นลบ ต่อมาจะได้ว่าอะไร4อยู่เดิมอยู่ด้านซ้ายเอาไว้ที่เดิม คงที่ไว้จากนั้นเดิมอันนี้เป็นลบย้ายข้างมันต้องกลายเป็นบวกบวกอะไรคะบวก2นั่นเอง4บวก2เป็น6น้อยกว่าใคร 3x ลบ x เหลือ 2x ต่อมา2คูณกับ x อยู่เพราะฉะนั้น2คูณอยู่ย้ายข้างไปหารเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น6ส่วนด้วย2นั่นเองหารกันเสร็จสับปุ๊บปั๊บตอบ x มากกว่า3หรือ3น้อยกว่า x ก็ได้แล้วแต่วิธีการอ่านแต่ถ้าหลักการอ่านนิยมอ่านถ้าอ่านแล้วให้เข้าใจคือเราจะอ่านจากตัวแปรแล้วก็วิ่งไปหาตัวเลข คืออ่านว่า x มากกว่าใครมากกว่า3โอเคนะคะหรือเราจะกลับสลับทิศทางได้ไหมก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้นั่นคืออะไร x มากกว่า3นั่นเองแบบนี้ก็ได้แต่อย่าลืมว่าเครื่องหมายต้องกลับสลับด้วยนะ ต้องเปลี่ยนตามด้วยนะทีนี้ต่อมา อันนี้บ้าง สีฟ้าเนี่ย สีฟ้าได้ว่าไง 3x ลบ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x บวก4เพราะฉะนั้น 3x กับ 2x พวกเดียวกันเพราะฉะนั้นเอายึด3ไว้คือมีค่ามากกว่าย้าย2มากลายเป็นลบ 2x แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ไว้ที่เดิมแล้วจากนั้นย้ายลบ2ไปกลายเป็นบวก2เพราะฉะนั้นเหลือเป็น 3x ลบ 2x เหลือ 1x หรือ1คูณ x เป็น x นั่นเองใส่เราจะไม่นิยมใส่ 1x นะคะเราใส่ x แค่เพียงตัวเดียวพอ ต่อมามาก น้อยกว่าหรือเท่ากับ4บวก2เป็น6เนี่ยแค่เนี้ย ง่ายไหม ง่ายมากๆเลยจากนั้นเราก็มาทำไมเช่นเหมือนเดิมเลย เอาคำตอบมาเชื่อมระหว่างกันเพราะฉะนั้นเวลาครูบอกแล้วว่าวิธีการเชื่อมเรามักจะเอาตัวเลข น้อยไว้ด้านซ้ายแล้วก็เอาตรงตัวแปรไว้ด้านตรงกลางใช่ไหมแล้วก็เอาตัวเลขมากไว้ด้านขวา อันเนี้ยน้อย อันเนี้ยมาก แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้น ตัวเลขมี3กับ6เพราะฉะนั้นเราจะเอาเลือกค่าน้อยไว้ก็จะได้ว่าอะไร3แล้วก็ x แล้วก็6แบบนี้เป็นต้น จากนั้นเราก็ใส่ไปเลยเขาบอกว่าวิธีการคือ x มากไม่ใช่วิธีการคำตอบคือ x มากกว่า3เพราะฉะนั้น x มากกว่า3เราก็ดูแค่ช่วงนี้พอ x มากกว่าหันไปทางนี้ อ่านว่า x มากกว่า 3 ต่อมาแต่ x เป็นยังไงน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปเลยอ๋อถ้าเป็นอันนี้เนาะดูแค่นี้นะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 เป็นคำตอบ จากนั้นเราก็ไปสร้างกราฟแสดงคำตอบของอะไรของอันนี้เลยอ่านว่า x วิธีการอ่านเนาะเราจะอ่านจากกึ่งกลางวิ่งซ้ายวิ่งขวา โอเคเนาะอ่านจากกึ่งกลางไปซ้ายแล้วก็ไปขวาเพราะฉะนั้นอ่านว่า x มากกว่า 3 แต่ x เป็นไงน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไปสร้างเป็นกราฟคำตอบได้ว่าอะไร นี่เลย แบบนี้นะ อ่ะจากนั้นเราก็ใส่ไปเลย สเกลเอาแบบกว้างๆเนาะไม่ต้องใส่แบบละเอียดคือเห็นตัวเลขอะไรที่เป็นคำตอบปุ๊บเอาแค่2ตัวนั้นไปใส่เป็นกราฟ3กับ6ใส่แบบนี้เลยจากนั้นเราก็ไปดูช่วงคำตอบ อันนี้ x มากกว่าใช่ไหมไม่มีเครื่องหมายเท่ากับไม่นับค่านั้นๆเพราะฉะนั้นก็ใส่เป็นจุด โปร่งต่อมา มากกว่าวิ่งทางไหนวิ่งทางนี้ถูกไหมคะมากกว่าวิ่งทางนี้เพราะฉะนั้นก็จำไว้ก่อนว่าวิ่งทางนี้นะ ลูกศรจะวิ่งไปฝั่งนี้นะต่อมา ดูซิว่ามีจุดปลายไหมนี่จุดปลายคือ x น้อยแต่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับมีเท่ากับปุ๊บต้องเป็นจุดทึบแน่นอนที่ตรงเลขอะไรเลข6เพราะฉะนั้นอย่าลืมระบายจุดทึบ อ่ะต่อมาแล้วเขาบอกว่า ไม่ใช่แค่เท่ากับนะ มันยังทำไมอีกมันยังมีเครื่องหมายน้อยกว่าอีกเพราะฉะนั้นน้อยวิ่งไปทางด้านซ้ายเพราะฉะนั้นอันนี้วิ่งเข้าหากันเพราะฉะนั้นคำตอบอยู่แค่ระหว่างช่วงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ลากเส้นตรงต่อระหว่างจุดเลยก็จะได้เป็นคำตอบแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ทีนี้ ก็เสร็จสิ้นแล้วแต่ถ้าอยากเขียนเป็นช่วงคำตอบเขียนได้ว่าไงเขียนได้ว่าอะไร ดูเลยวิ่งจากด้านซ้ายเจออะไรที่เลข3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นจุดโปร่งจุดโปร่งเป็นช่วงเปิดเปิด3ถึง จุดทึบที่สิ้นสุดที่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปิดที่6นี่เลย ถ้าตอบเป็น เซตคำตอบก็จะตอบอันนี้ นี่เลย โอเคนะคะทีนี้ ก็ประมาณนี้นะคะทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อทำต่อกันในแบบฝึกหัดที่2นะคะโดยให้นักเรียนนะคะไปลองศึกษาฝึกฝนทำด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ ไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ขอจบในหน้าที่7เพียงเท่านี้นะคะ